สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะวันก็จะมารีวิวไข่เซอร์ไพรส์เจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิคะ นี่คือไข่เซอร์ไพรส์อย่าบังหน้าตัวเองเอาไว้ตั้งค่าไข่เซอร์ไพรส์เจ้าหญิงดิสนีย์มีกี่ลูกคะของน้องจ๊ะจ๋ามีกี่ลูก
สองลูกที่จริงมีรูป Little Pony ด้วย
อันนี้มีสองลูกนะคะค่ะ
นะคะ วันนี้เรามาถ่ายมุมใหม่
เออใช่วันนี้เรามาเที่ยวค่ะ
นะคะ ก่อน วันนี้เรามาถ่ายที่ไหนนะ
ที่ไหนนะ
คอมเมนาดา
พาเมนาด้าเชียงใหม่อ้าวไหนแม่ขอดูสีชมพูหน่อยค่ะสองลูกนะคะ มีสีชมพูกับสีม่วงอ้าวแล้ว ลูกละเท่าไหร่เนี่ยจ๊ะจ๋าซื้อมาลูกละเท่าไหร่รู้ไหม
เออสี่สิบห้า
ใช่แล้วสี่สิบห้าบาท สองลูกนี้อะไรจะอยู่ข้างในนะลองเขย่าดิสิจ๊ะจ๋าอย่าเพิ่งแกะเขย่าดูก่อน
แกะกันเลย น่าจะเป็นเจ้าหญิงมั้ง
เขย่าสองลูกเลย มันเป็นยังไงมันเบาหรือมันหนักคะ
หนักค่ะ
มันหนักหนัก
มันเบา
ฮะ
เบา
เบาเบาหนักหนักเอ๊ะจะเบาหรือจะหนักเนี่ย
เบา
<laughs> เอาลองแกะดูเลย เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆลุ้นดูหน่อยนะว่าน้องจ๊ะจ๋าจะได้ของเล่นอะไรนะคะเป็นไข่เซอร์ไพรส์เจ้าหญิงดิสนีย์นะ แกะได้ไหมคะถ้าแกะไม่ได้ให้พ่อแกะให้ยื่นให้พ่อแกะก่อน
ก่อนนะเฮ้ย
เรามาเรามาดูลูกนี้กันก่อนนะคะน้องจ๊ะจ๋าแกะได้แล้วนะ ของเล่นอะไรจะอยู่ข้างในนะ ไหนขอดูหน่อยสิคะ อะไรเอ่ย อะไรคะโอ้ยน่ารักจังเลย
เจ้าหญิงออโรรา
เจ้าหญิงอะไรคะลูก
ออโรรา
เจ้าหญิงออโรร่าโอ้เป็น
แล้วก็มี
เป็นตุ๊กตายางใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็สติกเกอร์
ใช่ไหมมันเป็นตุ๊กตายางไหนแม่ขอดูสติกเกอร์หน่อย โอ้เป็นอันนี้เป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์เหล่าเจ้าหญิงทั้งหลายนะคะ
มี นะ มาดูกันกันต่อ
อ่าไหนเดี๋ยวขอดูลูกที่สองน้องจ๊ะจ๋ากำลังแกะแล้วนะสีม่วงนี่น้องจ๊ะจ๋าจะได้อะไรเอ่ย
พูดเถอะ
<laughs> ได้เจ้าหญิงออโรราทั้งสองตัวเลยเหรอ ใช่ไหมคะแม่ขอดูหน่อย มันคืออะไรคะดูดูหน่อย เป็นเจ้าหญิงออโรราทั้งสองตัวเลยนะมาขอแม่แม่ขอยืมดูอีกตัวหนึ่งเอามาอยู่คู่กัน
เอาสติก แฝด แฝดคง
โอ้ ย มันก็ได้อีกเจ้าหญิงออโรรา
เอาจะแฝด
ทั้งสองคนเลยนะเนี่ย ก็จะเงยหน้าขึ้น เดี๋ยวมันจะปลิวค่ะลูก อ่าได้เจ้าหญิงสองคนเลย
หนูแม่รู้ไหม
เอาไปเป็นแฝดกันเลย
นะคะหนูจะเอาสติกเกอร์ไปติดไข่ของมันอะ
ค่ะ ใช่ค่ะอ่านะ
แม่ดูสิ
เอาจ๊ะจ๋าถือตรงนี้กันลูก
แม่ดู
ค่ะไข่น่ารักอ่ะอ่ะถือมาเลยแล้วก็มีสติกเกอร์หน่อยโชว์สติกเกอร์หน่อยสิเหมือนกันทั้งสองอันหรือเปล่า
ไม่เหมือน
รูปเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนมันจะมีเหล่าเจ้าหญิงใช่ไหม เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะเอาสติกเกอร์ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะ แล้วเราค่อยแกะสติกเกอร์มาติดตรงไข่ดีไหมคะ เอาละ เราก็มารู้แล้วนะว่าน้องจ๊ะจ๋าได้อะไรในไข่นะคะ
ค่ะ
อาจ๊ะจ๋าเงยหน้าขึ้นก่อน เดี๋ยวค่อยติดค่ะ เราจะลาไปก่อนละเอาวันนี้
เออสอนนี้
เงยหน้าขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ของหนูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอดูบรรยากาศรอบๆนะ ตรงนี้นะคะเป็นน้ำพุ
เบ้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 
ค่ะ
มีปลาด้วย
มีปลาด้วยเดี๋ยวแม่จะถ่ายปลาให้ดู จ๊ะจ๋า ระวังตก
อยากเกิดมาเป็นปลาจังเลย
อะไรนะ
อยากเกิดมาเป็นปลา
อยากเกิดไปเป็นปลา